โอเคนะครับ ก็คลิปนี้มีป่าพลเป็นสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับผม ก็เราจะไม่ได้คลิปนี้ถ้าไม่มีป่าพลนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ <laughs> นะครับอยู่กับผมเองนะครับสมุไร Channel นะครับ ก็ อันนี้ก็คือ จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับผม เป็นกิจกรรม ที่ เติมครบ 399 เพชรนะครับ ก็จะได้เป็นกระเป๋ากับปืนนะครับผม เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กนิดนึง นี่กิจกรรมนี้เลย นะครับ Top Up Free Fire X m a r a l e n นะครับ ก็จะได้เป็นกระเป๋าเติม 99 เพชรนะครับ แล้วก็ skin ปืน Mac 7 เติม 399 เพชรนะครับผม นี่ ถือว่าดีมากนะครับ นี่นะว่าจะเป็นเซตนี้ อ๋อกระเป๋าโคตรใหญ่ <laughs> เฮียกระเป๋าจริงปะเนี่ย ใหญ่เกิน นี่นะครับ เดี๋ยวลองดู shotgun นี่เลยแม็กเจ็ดนะครับ ก็จะ skin นี้บวกระยะ แม่นยำบวกระยะ 1 แล้วก็ลดความเร็วในการ reload 1 แล้วก็บวกระยะอีกความแม่นยำอีก1นะครับผม ก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีมากๆเลยนะจริงๆแม็กเจ็ดนี้ แล้วก็กระเป๋า นี่อันนี้อยู่ในระดับโอ้สีแดงเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่รู้นะว่าจะกลับมาขายหรือเปล่า แต่มันเป็นของ collab อะไม่มั้ง <laughs> นี่เวล1ประมาณนี้ โอ้โหรอรถโคตรเท่นะครับ ส่วนเลเวล2ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ถือว่าใช้ได้ ยังไม่ใหญ่มาก พอเวล3เท่านั้นแหละ โคตรใหญ่ แต่เอฟเฟกต์เท่นะครับผม ถือว่าเฟี้ยวนะ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ จากป่าพล <laughs> ป่าพลเป็นคนเติมให้นะครับคราวนี้ <laughs> เหมือนเดิมเลย ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> โอเค ก็อันนี้วันนี้ผมเป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีซื้อนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็ทีมผม อันนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมซื้อก่อน ร้านค้า อะไรอะ ไอเทมนี่ บัตรรถไม่มีซื้อไปเลย อ้าว ทุกคนทำไมผมกดใส่ไม่ได้ เอ้า อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ What is it? มันคืออะไร งงไก่ตาแตกเลย เอ้า ไม่มี เอ้า เมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหม เนี่ย ซื้อไปแล้ว ทำไมอ่ะ เอาเกมดีไร้คุณภาพ โอ้ ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จมันเหี้ยมาก หมดคำสีว่าว อ้าว แล้วกูก็ใส่ไม่ได้ด้วย อ้าว ไม่มีให้ใส่ เจริญพรครับ สาธุไอ้เหี้ย กูอยากตาย ทำไมอ่ะ ทำไมเกมมันเหี้ยอะไรของมันเนี่ย เอ้า งงแดกไปหนึ่งอัตรา แล้วก็ เอ้า ในนี้ไม่มีด้วย เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ กูละท้อ เอาเป็นว่า เกมดีไร้คุณภาพ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ